สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้องโฮปจ้า มาเด้อจ้าไปกินข้าวเด้อจ้า กะเพราหมูค่ะซื้อเขานะคะ เพราะว่าแม่น้องโฮปไม่ได้ไปตลาดค่ะ ไม่ได้ไปตลาดก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีใบกะเพราใบ แมงลักไม่ได้มีใบโหระพาไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ซื้อมาไว้ในตู้เย็นก็อยู่ได้แค่สองสามวันค่ะ มีใครบอกวิธีเก็บ ใช้อะไรพันก็แล้วนะคะ ใช้เออ อะไรนะ เอากระดาษห่อก็แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มาได้จากกะเพราหมูจ้ะ ดูเหมือนไกลนะคะ เพราะไม่ต้องพบใช้ขา ขากล้องนิดหน่อยค่ะ ฟังเขาน้องโฮปแล้วนะจ๊ะข้าวผัดน้องโฮป ซื้อเพิ่นคือกันจ้ะ มาทักทายเนาะค่ะแม่น้องโฮปก็สิบได้เฮ็ดคลิปยาวค่ะ ทักทายด้วยนะคะอ่ะโฮปจ้ะมาเด้อลูก อืมอืมอืม ฟังเขาน้องโฮปน้ำจ้ะ กะเพราค่ะ ไม่ไม่ไม่ต้อง ใส่พริกน้ำปลา ไก่เด้อจ้ะอยู่ไก่เด้อเด้อ บ่เห็นกะเพราดอกเด้อ จ้ะ กะเพราหมูจ้ะกะเพราหมูสับค่ะ สามสิบห้าบาทนางตึกจ้ะ ทักทายด้วยจ้า ค่ะค่ะ นานๆซื้อเขากินนะคะ อร่อยค่ะ ปองเขาน้องโฮปน้ำด้วยจ้ะ กินข้าวน้ำกันด้วยจ้ะ วันหยุดผู้ใดไปเที่ยวไสได้เนาะ ใครเมื่อบานก็ดีใจน้ำเนาะจ้ะ เสียงน้องโฮปไปด้วยจ้ะน้องโฮปเบิ่งการ์ตูนจ้ะ หวังว่าสิบ่ได้ยินซีรีส์แม่น้องโฮป ดูหนังใน Netflix นะคะ แบบอ่ะ อ้วนเลยเด้อ เต็มหน้าจอเลยจ้ะ ตัวใหญ่แฮะ อ้วนจ้ะ บัด แซ่บขนาดจ้ะ ใช้น้ำปลาเป็นห่อหนึ่ง แซ่บดีจ้ะ ถ้าแม่เพิ่นผัดนั่นสิผัดเผ็ดแต่ว่าถ้าลูกเพิ่นผัดนั่นสิบ่ค่อยเผ็ดปานใดจ้ะ แบบละ อร่อยมาก กำลังหายน้องโฮปแล้วจ้ะ ดื้อดื้อจ้ะ ไปข้างนอกมาเนี่ยบ่ได้ฟังแม่เลยเด้อจ้ะ เอ้า มัม กินข้าวก็ยากจ้ะ เป็นแม่คนเห็นลูกกินข้าวเนี่ยโอ้ยดีใจขนาดจ้ะค่ะลูกบ่กินข้าวเนี่ยโอ้ยเครียดจ้ะ มีความเครียดเลย ย่านลูกบ่ใหญ่จ้ะ ค่ะ มาเริ่มกินข้าวกับแม่น้องหอบ หัวก็สิบ่เห็นได้เด้อจ้ะ กล้องเพิ่น ขากล้องบ่ค่อยดีจ้ะเพราะน้องโฮปซื้อมา ขากล้องอันน้อยๆนะจ้ะ บ่แม่นเอาไว้ถ่ายดอกเอาไว้ถือเนาะแม่น้องโฮปว่า กะเพราจ้ะ ข้าวหอม ข้าวผัด กินหลายคำเลยนะจ๊ะ อ้าว แม่น้องโฮปก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเนาะจ้ะอยากเฮ็ดคลิปยาวอยู่จ้ะแต่ว่า เนื่องด้วย บ่ว่าอำนวยเนาะลูกก็ บ่อยาก บังคับลูกนำจ้ะ ลูกก็อยู่นำเนาะ วันหยุดก็ ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่แต่บ้านค่ะ เนื่องว่าทุนทรัพย์ ก็ไม่ค่อยไอ้นี่เนาะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีค่ะ ก็ไม่ค่อยได้อยากออกไปข้างนอกนะคะ แฟนบอกว่าช่วงนี้เธอยังไม่ต้องซื้อเสื้อนะ ยังไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ ต้อง เซฟตัวเองนะคะ ค่าใช้จ่ายสูง รอให้ ทุกอย่างแบบว่าเข้าที่เข้าทางแฟนบอกเงี้ย หลายๆคนก็ลำบากนะคะ หลายๆคนก็ เอ่อ อยู่ได้เนาะแม่น้องโฮปก็เป็นกำลังใจนะคะ ใครที่แบบว่าย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่า ย้ายบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ หลายคนก็ ย้ายบ้านกลับไปอยู่บ้านนอกก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะไม่รู้ว่าจะทำงานอะไร บางคนก็ไปหลายปีมากอะไรอย่างเงี้ย กลับไปอยู่บ้านก็จะลำบากนะเหมือนแม่น้องโฮปก็มาอยู่กรุงเทพนานก็กลับไปอยู่บ้านนอกก็จะลำบากนะคะ เพราะว่าวิถีที่บ้านเขาก็เป็นเกษตรกรนะคะ รับจ้างทั่วไปนะคะ รับจ้างทั่วไปก็ต้องไปแต่เช้านะคะไปทำงานแต่เช้า กลับก็สี่โมงห้าโมงนะคะทำเต็มที่นะคะสามร้อยบาทนะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคนจ้างแล้วก็คนที่ รับจ้างเนาะ แม่น้องโฮปก็มาเป็นกำลังใจนะคะ <laughs> เอาเอาอีกไหมลูกเอาอีกคำหนึ่งไหม กินหยาเอาอีกคำหนึ่งโอ้ยเก่งจังเลยอืออาปากนะคะ แม่น้องโฮปลาไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แม่น้องโฮปก็จะครบแปดร้อยซับนะคะ ไปช้าไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้รักกันนานๆนะคะ เข้ามารับชมก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า ให้กำลังใจทุกคนเหมือนกันนะคะ ช่องใหม่ช่องเก่าก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอาบอกไฟละ